กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับและชาวดอนทุกท่าน วันนี้คือวันศุกร์สยองขวัญ แต่ลงวันอาทิตย์ วันนี้คือเอามาเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือคลิปช่องเจ็คกี้ เรื่องว่าโรงเรียนสุดหลอนโดนทั้งกลุ่ม มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
คือมีคนขอผมมาเยอะมากๆเลยนะ ให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับความหลอนเกี่ยวกับผีหน่อย คือผมต้องบอกเลยว่า YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่อยากให้เอ่อยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยมาเล่นพวกเรื่องผีเล่าเรื่องผีหรือแม้กระทั่งเอาคลิปเกี่ยวกับผี ไม่ว่าจะเป็นทำให้คนอื่นตกใจกลัวหรืออะไรเงี้ยคือ YouTube ค่อนข้างที่จะห้ามมากๆแต่ด้วยความที่ว่าเป็นการเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากหรอกผมก็จะทำให้คุณแล้วกันเพราะว่าเห็นพวกคุณดูแล้วสนุกเห็นพวกคุณชอบใจผมก็โอเคนั่นคือกำไรของผมแล้วล่ะคือต้องบอกตรงเลยนะว่าผมเล่าเรื่องผีเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่าไม่เก่งแต่ว่าถ้าจะเป็นคนที่แบบว่าเล่าอะไรแบบไหลๆฮาๆแล้วยาวๆอย่างเงี้ยคือผมได้ได้ยันเช้าเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่พูด พูดบ่อยมากๆแล้วก็เป็นคนที่ ชอบคุยกับเพื่อนคุยกับตั้งวงอะไรเงี้ยแล้วนั่งเล่านั่งคุยเรื่องกันโอ้โหยาวยันเช้า โดยการที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยผมจะเล่าแบบสไตล์ของผมนะมันเป็นสไตล์แบบว่าฮาๆแล้วก็ อาจจะผสมแบบว่าสุดระทึกอึกอึงอะไรหลอนๆนิดนึงนะแต่ก็ มันสุดท้ายแล้วมันก็มันก็ฮาอยู่ดีอะเออเพราะว่ากูเล่าไม่พวกแบบเนี้ยไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่โอเคมาเล่ามาเล่ากันเลยดีกว่าไป let's go อ่ะเราต้องย้อนกลับไปเมื่อผมประมาณอายุสิบห้าปีอายุอายุสิบห้าปีพวกคุณก็คือเรียนอยู่มัธยมอ่าปีที่สามใช่ไหมก็คือมสามใช่ไหมแต่ละคนก็คือจะประมาณเท่านี้กันส่วนใหญ่อายุสิบห้าอ่ะผมเนี่ยก็อยู่มสามเหมือนกัน คือไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยมันคล้องจองแล้วก็เชื่อมโยงกันกับตอนที่ผมเข้าค่ายลูกเสือพอดีเป๊ะๆเลยไหมก็เกือบจะเป๊ะเดี๋ยวเราจะเอาสองเรื่องมารวมกันให้ให้ให้ละกันนะมันจะได้มันๆโอเคก็มีอยู่วันวันหนึ่งครับอันนี้คือเป็นตอนมสามไม่ใช่วันที่เข้าค่ายลูกเสือเป็นวันที่เรียนตามปกติของผมเนี่ยแหละ ผมก็ไปเรียนตามปกติของผมทุกวันอะนะมันเป็นวันพฤหัสนะหรือวันอังคารเนี่ยแหละวันอังคารของผมจะใส่ชุดนักเรียนธรรมดานะครับก็คือเสื้อขาวกางเกงดำนะโรงเรียนบางคนอาจจะใส่กางเกงสีฟ้านะสีน้ำตาลหรือสีอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ของผมเป็นสีดำนะค่อนข้างที่จะ dark มากเลยโอเค ก็ผมก็ไปเรียนตามปกติของผมเนี่ยแหละไปกับไปกับเพื่อนไปก็คือไปเรียนปกติเออมีมีเพื่อนของผมก็เป็นกลุ่มของผมอะตอนนั้นก็คือผมยังไม่รู้จักไอเทลกับไอกิวเท่าไหร่เพราะว่าเราเรียนคนละที่กันผมก็มีโซ่วุฒใช่ไหมอ่ะโซ่วุฒปอน แล้วก็โอ๊ตเพื่อนผม อ่ะที่เป็นอยู่ในห้องปอนอย่างเงี้ยอ่ะ ก็จะมีเพื่อนผมตอนมัธยม ผมก็ไปเรียนตามปกติของผมไปแหละแต่ว่าตอนที่ผมไปเรียนเนี่ยมันมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับเป็นช่วงเวลาที่ผมกับไอโซ่เนี่ย เราจะไปเข้าห้องน้ำกัน ผมก็ไปเข้าห้องน้ำกับไอโซ่ตามปกตินะเป็นวัยรุ่นปวดชิงช่องนะไปเข้าห้องน้ำ ผมปรากฏว่าผมไปเข้าห้องน้ำกับไอโซ่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกกันเนาะวัยรุ่นผู้ชายสองคนไปเข้าห้องน้ำผมไปกับโซ่สองคนเราจะต้องอ่าขอเล่าอีกส่วนหนึ่งก่อนนะครับผมถ้าเป็นรุ่นน้องเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เกี่ยวกับประวัติโรงเรียนนี้มากเพราะว่าคุณครูที่รู้จากประวัติโรงเรียนนี้แล้วก็ชอบเล่าให้นักเรียนฟังเนี่ยเขาออกไปแล้วโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนมัธยมหนึ่งไม่มีม หกไม่มีม สี่ ม ห้า ม หกมีแค่ตันถึงม สาม โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมันอดีตเนี่ย มันคือสุสานครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงๆนะผมไม่ได้โกหกหรืออะไรทั้งนั้น นะมาเล่าเรื่องพวกนี้โกหกมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โรงเรียนของผมเนี่ยมันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูก ทับด้วยสุสาน มันเป็นสุสานที่แบบว่าก็เป็นแบบว่าฝังหลุมของคนที่เสียชีวิตนะ เหตุการณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ระทึกเหมือนกันตอนที่ยังเป็นสุสานธรรมดาแม่ผมก็รู้เหมือนกันเพราะว่าแม่ผมก็เรียนโรงเรียนเดียวกันกับผมมาก่อนยายผมก็เรียนมาก่อนนะ แล้วก็ผมก็มาเรียนต่อและปัจจุบันตอนนี้ก็คือน้องผมเรียนแต่ผมเรียนจบแล้วก็คือเรียนเรียนมาหลายรุ่นแล้วในในตระกูลของผมนะที่เป็น ที่อยู่ที่กรุงเทพอ่ะเออแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยมัน มัน อดีตการมันเป็นสุสานสุสานเนี่ยเป็นสุสานที่แบบว่ามีต้นกล้วยเยอะมากๆคุณครูเคยเล่าให้ฟังว่าสุสานเนี่ยเคยเฮี้ยนมากๆโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฮี้ยนนะผมบอกเลยมันไม่ได้เฮี้ยนขนาดที่ว่าแบบเฮ้ยดึกมานี่แบบหืม มันมีแบบโอ้โห กล่องตกบ้างตึกอย่างงู้นอย่างนี้บ้างประตูอะไรเองบ้างแต่ผมต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือผมเจอมาเต็มๆและผมก็กับไอโซ่ถึงกับเหงื่อแตกกับไอปอนถึงกับ ตัวซีดแล้วก็วิ่งหนีกันเลยทีเดียว คือมันมีอยู่วันวันหนึ่งครับคือตอนที่ผมแบบไปเรียนอ่ะ ก็โอเคเรารู้แล้วใช่ไหมว่าอ่ะมันมีสุสานทับโรงเรียนว่าโรงเรียนที่ผมเรียนอ่ะมันทับสุสานก็คือสุสานโดนโละทิ้งหมดนะมันก็ยังคงความขลังเอาไว้อ่ะเราก็เข้าสู่ประเด็นตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำกับโซ่ดีกว่าผมกับโซ่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำกัน ผลปรากฏว่าสิ่งที่ผมไปเข้าเนี่ย ก็คือเป็นห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งเป็นห้องน้ำที่ อยู่ตรงที่ทับสุสานพอดีมันเป็นตรงที่แบบว่า ไม่มีใครรู้ อนุบาลไม่รู้แน่นอนประถมไม่รู้แน่นอนเด็ก คือรุ่นน้องผมต่ำกว่าสองปีพวกมหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีทางรู้คนที่เข้ามาใหม่ไม่มีทางรู้แน่นอนต้องเป็นรุ่นเก่าจริงๆต้องเป็นรุ่นรุ่นผมประมาณ สองสาม ปีนะถึงจะรู้นะโอเคผมไปเข้าห้องน้ำกับโซ่เนี่ยผมก็เข้าตามปกติผมไปเยี่ยวในห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งผมก็เยี่ยวธรรมดาโซ่เข้าห้องน้ำเข้าส้วมใช้ส้วมคุณก็รู้ว่าใช้ส้วมทำอะไรคงไปดูดยาหรือมั้งไม่ใช่หรอกเออ
ก็ไม่ได้ไปดูดยา
ผมก็ไปเข้าห้องน้ำกับโซ่ผมนั้นทำการแบบว่าเสร็จกิจของผมแล้วก็คือผม
เอ็งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมไปเปิดประตูก่อนนะแป๊บหนึ่ง
からね、そうですよね。クールビズほら、クールビズしないと、ちょっとエアコンの温度もね、ちょっと上げ、上げるんで、あ、はい、ピ、ピ。
อ้า แกจะทำไข่เจียวที่ใหญ่โคตรแม่นะแจ็คมาติดไข่ใบอื่นไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยทำไมไม่ตายห่าสักทีแกทำให้ฉันเจ็บไม่ได้แจ็ค อ้า nano machine ไอ้หนู อย่ามาเหอกับวุฒิสมาชิก ตาย ตาย ตายห่าไปซะไอ้เปรตเลย
โอเคผมไปเปิดประตูได้วะไป ไปเออไอ้ที่กูจะกี้พ่อผมไปเปิดประตูให้ พ่อผมเข้าบ้าน โอเคมาเริ่มต่อ
การแบบว่าเสร็จกิจของผมแล้วก็คือผมเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็เดินออกมานอกห้องผมรอไอโซ่เข้าห้องน้ำผมก็นึกว่าไอโซ่เข้าห้องน้ำอยู่ สิ่งที่ผมได้ยินนั้นก็คือ ผมได้ยินคนลาดส้วม คนเปิดก๊อกน้ำ แล้วก็ลาดโถส้วม ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรก็คืออาจจะเป็นไอโซ่หลังจากนั้นผมก็ยืนอยู่หน้าห้องน้ำห้องน้ำที่ปิดประตูอยู่ ผมบอกไอโซ่พูดใส่โซ่ว่าโซ่เสร็จหรือยังเพื่อนเดี๋ยวเราต้องเข้าห้องเรียนแล้วครูจะเข้าครูภาษาอังกฤษจะสอนเราแล้ว ผมก็ได้แต่รอแต่ โซ่ไม่ตอบ ผมได้แต่งง หลังจากนั้นผ่านมาไม่กี่นาทีไม่กี่วิเลยโซ่เดินมาข้างหลังผมแล้วบอกว่าแจ็คเข้าห้องกันดิ ผมหันหน้าหาโซ่ ผมได้แต่งงและบอกไอ้โซ่ว่า มึงไม่ได้เข้าห้องน้ำนี้เหรอ โซ่บอกว่าไม่ กูเข้าห้องน้ำข้างหลังผมงงและผมบอกโซ่ว่า กูโดนแล้วเพื่อนโซ่ได้โซ่รู้เลยว่าผมโดนอะไรโซ่บอกมึงโดนใช่ไหม โซ่บอกว่า มึงเจออะไร ผมก็เลยพูดกับโซ่ว่าแป๊บนึง
ผ
กูขอีเช็คให้แน่ใจ คือวินาทีนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
โดนแล้ว
ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนผมกับมันสงสัยอะวัยรุ่นคนหนึ่งที่มันสงสัยจัดๆแล้วมันอยากรู้สึกอยากจะเห็นสิ่งที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่แบบว่า ลบลบความแบบว่าลบความคิดที่แบบว่าสงสัยอะ ผมทำการปีนห้องน้ำห้องน้ำนั้นห้องน้ำนั้นล็อกประตูครับผมผมผลักแล้วมันล็อกประตู ผมปีนขึ้นไปบนห้องน้ำนั้นเพื่อที่จะมอง สิ่งที่ผมได้เห็นคือ ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำนั้น ก๊อกน้ำไม่เปิด โถส้วมไม่ได้ลาดห้องน้ำนั้นไม่ได้มีรอยน้ำแบบว่าสาดหรือว่า หกหรืออะไรเลยไม่มีเลยแม้แต่หยดเดียวแห้งกิ๊บ ผมปีนขึ้นไปพอผมเห็นปุ๊บผมรีบกระโดดลงมาแล้วผมจับมือโซ่บอกมึงกลับกับห้องกับกูเดี๋ยวนี้เลย ผมเล่าให้โซ่ฟังหมดไอ้โซ่บอกว่า พวกเราโดนแล้ว ผมได้แต่นั่งตัวซีดงงและยืนอยู่ในห้อง แล้วก็นั่งอยู่กับโซ่สองคนนั่งคิดทบทวน ผมบอกโซ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะไม่เคยโดนมาก่อนเลยวะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมได้เจอโอเคครับมันต่อกันเรื่องที่สองที่ผมได้เล่าไปต้นคลิปผมบอกไปเกริ่นไว้ก่อนอ่ะ มันเป็นอยู่วันวันหนึ่งครับวันที่เราต้องไปเรียน มันมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับเขาเรียกว่าสอบ วีเน็ต หรือ โอเน็ต เนี่ยแหละผมลืมแล้วผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้สอบแล้วนะมันเป็นช่วงที่แบบว่าจะต้องสอบเพื่อที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงเรียนมัธยมโดยเฉพาะมสามเนี่ยจะต้องสอบเพื่อที่จะเป็นตัววัดให้กับอ่าเชิดแบบว่าอ่าถ้าสอบเก่งอย่างเงี้ยโรงเรียนก็จะได้แบบมีชื่อเสียงประมาณว่าเออเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมสามเก่งดีนะแสดงว่าอ่า การเรียนการสอนเนี่ยเขาเขาดีเยี่ยมอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ากูโง่อยู่แล้วสอบไปก็เท่านั้นนะ คือมันไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมครูต้องเอานักเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนมานอนพักอยู่ที่โรงเรียนแล้วตื่นเช้ามาเอ่อเตรียมตัวกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บต้องไปติวหนังสือติวอะไรอยู่ที่โรงเรียนผมก็ไปกับโซ่ตามปกติ มันมีอยู่คืนคืนหนึ่งครับที่ผมกับไอ้โซ่ เรานอนกันคือตอนที่เรานอนกันเนี่ยเราก็นอนกันทั้งห้อง ไอตอนที่ผมนอนเนี่ยคือเรานอนกับ กับเพื่อนที่ว่ามันเกเรเนี่ยมันคือมันเป็นเพื่อนที่เกเรไอ้พวกที่มันแบบว่าชอบไปแอบซิปบุหรี่หลังห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันชอบแกล้งพวกผมมากเลยตอนประมาณตอนนอนมันเอาแป้งมาโปะอะไรเงี้ยผมทนไม่ไหวเพราะที่พวกมันเสียงดังและเล่นอะไรที่แบบว่าติ๊งต้องมากๆแบบเราจะนอนเพื่อที่จะพักผ่อนเพื่อที่จะมีแรงในการแบบว่าทำให้สมองโล่งและจะได้เรียนเก่งๆจะได้รู้เรื่องตอนเช้าเพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆเพื่อนพวกนี้มันแกล้งแกล้งจนผมบอกโซ่ว่าโซ่กูไม่ไหวว่ะกูขอไปนอนห้องอื่น คุณรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นหลังจากที่ผมไปนอนห้องนั้นห้องห้องอื่น ห้องที่ผมไปนอนเนี่ย เป็นห้องที่ เด็กอนุบาลนอนอยู่และเป็นตึกตึกที่ทับกับสุสานพอดีเป๊ะตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยเรื่องสุสานเรื่องที่ครูอะไรเล่าผมแค่ แบบว่าตามภาษาวัยรุ่นก็คือเรียนเรียนเรียนแล้วก็อยู่กับเพื่อนแค่นั้นผมก็ไปนอนห้องใหม่กับเพื่อนผมไปนอนห้องใหม่กับเพื่อนในที่นี้ผมไปกันสามคนมีโซ่มีปอนมีคุณโอ๊ตโอ๊ตคนที่ขายโทรศัพท์นะครับคือหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการย้ายสัมภาระก็คือพวกผ้าห่มหมอนแล้วก็เสื้อ เข้าไปในห้องห้องนั้นภายในไม่ถึงสิบนาที เราก็ต้องทำการเปิดพัดลม ห้องห้องที่ห้องที่ผมนอนอยู่เนี่ยเป็นห้องอนุบาลสองซึ่งเป็นห้องที่น้องผมเรียนก็คือน้องน้องสาวผมเองที่น้องผมเรียนแต่ว่าผมไปนอนห้องนั้นก็คือ พวกอนุบาลเขาไม่ได้อ่ามานอนอันนี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็คือมันเป็นพวกมสามไงก็คือแบบว่าพวกเรามานอนกันผมก็เข้าไปนอนห้องนั้นด้วยความที่ว่าผมรู้จักห้องนี้ดีเพราะหนึ่งเลยผมมารับน้องผมทุกทุกวันนะเพื่อที่จะพาน้องกลับบ้านและผมก็เข้าห้องนี้ประจำอยู่แล้วคือครูเขารู้จักผมผมก็ต้องเข้ามารับน้องตลอดผมก็ไปนอนห้องนั้นนะไปนอนกับทีมผมวุฒิก็ไปนอนกับผมไหมวุฒิไม่ได้นอนนะครับตอนนั้นวุฒิเขานอนห้องอื่นนอนห้องที่แบบว่าเพื่อนเขานะผมก็ไปนอนคุณรู้ไหมครับสิ่งที่ผมเจอมันเกิดอะไรขึ้นมึงไม่รู้หรอกครับถ้ากูไม่พูดครับผมอ่าผมเนี่ยก็ได้ทำการ ไปเตรียมนอน สิ่งแรกที่พวกผมโดนเลยเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ พวกผมเปิดไฟ เปิดไฟปุ๊บไฟมันร้องดังมากๆคือ อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวกับมันเป็นหลอดตะเกียบครับเป็นหลอดตะเกียบที่แบบว่า คือถ้าถ้าเวลามันเปิดไฟครับมันจะมีเขาเรียกว่า starter starter เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ไฟเนี่ยติดแล้วมันจะเสียงดังแต่คือมันไม่ควรจะดังขนาดนั้น มันดังในที่นี้มันดังเหมือนมันกรี๊ดเลยแบบ มันมันมันดังมากอ่ะมันดังจนทำพวกผมหลอนแล้วไฟมันกระพริบแบบรัวๆเลยทีๆผมรู้สึกเลยว่า มันแปลกๆแล้วผมเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วแต่ผมก็
โดนแล้ว โดนแล้ว
ยอมที่จะนอนห้องนี้เพราะหนึ่งเลยผมไม่อยากที่จะไปอยู่ห้องหลักผมเพราะมันเจอนักเรียนพวกเกเรที่มันชอบแกล้งผมก็ได้ทำการบอกเพื่อนว่าเราจะนอนห้องนี้กันแหละผมก็เปิดไฟจากนั้นไฟมันดังมันแอนแอนมันกระพริบปุ๊บสักพัก
โดนแล้วเรียบร้อย โดนของ
มันก็เปิด ผมก็เปิดอ่ามันเปิดเสร็จปุ๊บเราก็จัดที่นอนเตรียมปุ๊บ เราจะเปิดพัดลมครับ แต่พอเราจะเอื้อมไปหยิบ
โดนแล้วพี่เจโดนแล้ว
แบบว่าปลั๊กพัดลมที่มัน ชักอะชักแล้วมันแบบติดอะเออ ไฟมันดับ ไฟมันดับได้ไง อยู่ดีๆไฟมันดับแล้วห้องอื่นไฟไม่ไฟปกติเลยแต่ห้องผมแค่จะกำลังจะเอื้อมจับพัดลมไฟดับ ผมเริ่มเหงื่อแตกผมเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่หลังจากนั้น ผมเริ่มกลัวผมเริ่มจับมือปอนแล้วบอกว่าปอนมากับกูหน่อย ผมได้ทำการไปเปิดพัดลม เหมือนซวยซ้ำกำซ้อนผมเปิดพัดลมหลังจากนั้นเสียงพัดลมดังมากๆดังแบบแอะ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 แล้วคอมันมันหักแบบกัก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 แล้ว เฮ้ย หลังจากนั้นมาเต็มอารมณ์ เริ่มเหงื่อแตก แต่นี่ยังไม่หนักมีหนักกว่านี้ผมเนี่ย ก็เปิดพัดลมเสร็จเรากำลังจัดที่นอนไฟก็ติดพอดีเป๊ะผมก็โอเค จากหลอนก็หลอนกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็หายหลอนไปช่วงหนึ่งผมก็จัดที่นอนกันปุ๊บ แล้วบอกปอนว่า เรา เราจะนอนกันอย่างนี้เหรอวะคือผมบอกปอนว่าเราต้องเปิดไฟนอนว่ะมันมันไม่ได้อะมันมันมันค่อนข้างที่จะทำให้ผมแบบกลัวปอนก็บอกว่าครูด่านะแบบเปิดไฟทิ้งเอาไว้มันเปลืองไฟอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกปอนว่านั้นเราคงต้องปิดสินะคือวินาทีนั้นที่เรากำลังจะเอามือเอื้อมไปกดปุ่มปิดไฟ ไฟมันดับให้เอง ผมนี่ค่อนข้างที่จะ
เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ย
ทำได้ยังไงวะ
มึงมึงเล่นอะไรกับกูเนี่ยมึงเป็นใครอ่ะ มึงจะหลอกกูใช่ไหมตอนระหว่างนั้นผมยกมือไหว้เลยผมยกถึงกับยกมือไหว้แล้วแบบว่าให้ผมนอนดีๆเถอะครับผมขอละ หลังจากนั้นไฟก็ติด ผมรู้เลยว่า มันมีจริงแล้วเรื่องพวกนี้ผมปิดไฟ ผมปิดไฟ หลังจากนั้น เราก็นอนกันเปิดพัดลมตามปกติ พอเรานอนได้สักพักคุณรู้ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไร ความหลอนระดับเลเวลเก้าสิบเก้า อยู่ดีๆพัดลมดัง เปิดพัดลมสองตัวพัดลมสองตัวนั้นดังพร้อมกันดังแบบสั่นแล้วแบบแกกแล้วผู้ผมสะดุ้งตื่น วินาทีนั้นอยู่ดีๆเก้าอี้ อนุบาลที่เป็นเก้าอี้ไม้ที่เป็นขาเหล็ก ร่วงหล่นลงมาเป็นชุดตกลงมามากกว่าสี่ตัว ผมรู้เลยว่า
อู้ย
มัน มันไม่ใช่แล้วผมกับปอนกับทีมในนั้นถึงกับผวาวิ่งออกมาจากห้องพร้อมกับเหงื่อแตกแล้ววิ่งกลับมาที่ห้องหลักผมบอกปอนว่าเราต้องปิดไฟต้องปิดพัดลมนะปอนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวแต่ปอนเนี่ยกัดฟันแล้ววิ่งไปปิดพัดลมปิดไฟผมเนี่ยออกมาแล้วบอกว่าโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงๆหลังจากนั้นคืนนั้นผมแทบนอนไม่หลับ
เอาเรื่องวันนี้เอาเรื่องอยู่
ผมพยายามข่มตาหลับและนอนที่ห้องหลักพร้อมกับเพื่อนมากกว่าสิบห้าคนที่เป็นผู้ชาย
คลิปนี้
ผมตื่นเช้ามาในวันใหม่ ผมบอกกับเพื่อนว่าพวกเราโดนใช่ไหม ทุกคนพูดกันเต็มปากว่า ใช่พวกเราโดนกันหมดทุกคน หลังจากนั้นผมจำได้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออะไรแน่นอนผมว่ามัน คือคุณคิดสภาพนะครับอ่าคุณเวลาคุณยกเก้าอี้ใช่ไหมของ อ่าโรงเรียนคุณอะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ไม้หรือว่าขาเหล็กหรือว่าจะเป็นเหล็กทั้งอันแล้วคุณวางไว้อะ คือคุณคิดว่ามันจะตกได้เหรอแล้วพัดลมสองตัวที่มันไม่ได้แรงอะไรเลยอะมันเป่าอะ มันจะล้มได้ไง มันจะล้มแบบว่าสี่ห้าตัวพร้อมกันได้ไงแล้วพวกผมไม่ได้ไปนอนข้างๆนั้นไม่ได้สะกิดมันเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้มีแบบแรงโมเมนตัมอะไรสักอย่างที่จะดึงมันลงมาพวกผมได้แต่งง มัน พวกคุณคิดว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอก เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันมีเยอะมากที่ผมเจอมาแต่ผมอาจจะเล่าได้แค่ สามถึงสี่ part เท่านั้นเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอมามันมีไม่มาก นะโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเห็นใครหลายๆคนนั้นชอบ คอนเทนต์แบบนี้ถ้าคุณชอบนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยผมจะได้รู้ว่าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ผมจะได้มีกำลังใจไปแล้วจุ๊บๆ
เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ โปรวันนี้ เรื่องนี้เอาเรื่องอยู่ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ กำลังใจด้วยนะครับ ส่วนเท่านี้ผมไปก่อนโชคดีไว้เจอกันใหม่และฝันดีชาวรอนทุกท่าน